สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวกับเมี่ยวได้บายพัศวีค่ะ มาค่ะวันนี้กินราดหน้ากันค่ะ วันนี้ฝากทองไว้กับร้านอาหารตามสั่งค่ะ ขี้คลานทำกับข้าว ในเมื่อขี้คลานก็ต้องซื้อเขากินค่ะ ค่ะ สันใย กินก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ซื้อไปฝากแม่ชุดเหมือนกันค่ะ แม่ก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเจ้านี้ แถวข้างบ้าน อันนี้สั่งพิเศษค่ะ สั่งพิเศษ60 บาท ถ้าว่าแบบธรรมดา40ค่ะ ราดหน้าทะเล ให้แกะเผื่อทีนี้ แล้วให้แกะยังไงคะเนี่ย แม่ค้าก็โป๊กจัง แล้ววันนี้ต้องตัด ให้ไม่เห็นของ ค่ะ ราดหน้าทะเล ค่ะ อันนี้ก็เครื่องปรุง วางอีแกะถุงอยู่ ค่ะ ปีปรี พริกป่น น้ำตาลไม่ใส่ค่ะ ไม่ชอบกินหวาน ไม่ใส่น้ำตาล ลืมเอาน้ำปลาข้าวมา พริกป่น โอเค พอแล้ว เดี๋ยวแพ็ดไป กับน้ำส้ม พริกน้ำส้ม ลืมเอาน้ำปลาข้าวมา ไม่เผือขี้ขานยกขึ้นละ ขี่ปะวะ กินเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวแพ็ด เค็มน้อยๆ เห็นกันไหมคะ มองเห็นกันหรือเปล่า ดาทิชชู โอเค ค่ะ มือแรกค่ะนี่วันนี้ไม่กินข้าวที่วันนี้หัวเช้ากินแต่กล้วยไป2-3หน่วย กับกินวิตามิน กล้วยแหลบมือหน้ากันค่ะ2-3ลูก วันไหนขี้ขานทำกับข้าวแต่ใจอันอยากอีรีวิวอยากอีทำคลิปก็ต้องซื้อเขาค่ะ บุทำก็กินคนเดียวทุกวันเลือทุกวันขี้คลานทำ กินแล้วที ร้อยค่ะ แต่ถ้าได้น้ำปลาตะคิดก่อนร้อยวันนี้เลย ที่การยกขึ้นเลย ลืม มาค่ะกินกับเราง่ายๆวันนี้ พอได้ชักผ้าคลุมหัวรถก็พอแล้วค่ะกินกันวันๆอย่าปิดที่ปิดตั้นมาก ร้อยค่ะ ราดหน้าทะเลใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้นปลา ตะวันนะ วันนี้ครึมฟ้าครึมฝนค่ะ ฝนตกพรำๆตกไม่นักหมาก ดิ้มกันไม่ร้อน ไม่ตกใกล้วันอะไรกันฝนไง ต้นไม้แห้งเมื่อไหร่หน้าบ้าน กับข้าวยังครบกันในตู้เย็น เป็นปลาเป็นอะไรเป็นผักเป็นปลายังครบแต่ว่าขี้คลานตั้ม ขี้คลานตั้มนึงก็ ซื้อเขากินวันนี้ เดี๋ยวลูกสาวเขาตอนเย็นเขาก็ไปงานแต่งของเพื่อนเขาถึงทำก็กินคนเดียวถึงเลือหลับ ซื้อจบ60 บาทเย้า คลิปนี้หนังกินเงียบเลยค่ะ <laughs> เหนื่อยของ เมื่อเช้าไม่กินข้าวที่ กินข้าวไม่เคยเป็นเวลาค่ะ กินข้าวเช้าสุดก็ประมาณตี 11อันคือมื้อเช้า บางทีก็12 ตี 1 พอพัชวีตื่นครับประมาณ ตี 10 ตี 10เหลือ สาเหตุที่ว่านอนตื่นตี 10 ตี 10เหลือเพราะว่ากลางคืนว่างให้หลับตี 2ตี 3ค่ะ บางคืนป๋าก็ไปตี 4ว่างให้ได้หลับ หลับยากคนวัยทองพออายุมากแล้วถึง หลับยาก นอนตี 3ตี 4ทุกคืน ถึงจะนี่พอหลับแล้วถึงพอตื่นเข้าห้องน้ำสักรอบนึง หลับยาวทีนี้นัวตื่นทีหนึ่งตี 10เหลือตี 11บางทีตื่นถึงกัน นั่นแหละพอตื่นก็ลึงลังทำงานบ้าน เก็บม้าเก็บแมว ถึง ว่างยี่ได้กินข้าวกันนะเลยเที่ยงหนึ่งนี่บางทีก็เที่ยงวันที่ก็ตี 1ค่ะ เมื่อก่อนหลับสักประมาณ ตี 11ตี 12ก็ตื่นตี 7ตี 7เรื่อยๆว่าเช้าตื่นแล้วค่ะ เมื่อก่อนเลยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเยอะเดี๋ยวนี้หลับยาก หลับยาก นอนตี 2ตี 3ก็นัวยาวทีนี้หลับ บางทีไก่คันแล้ว ไม่หลับที ทรมานนอนไม่หลับนี่ อิ่มแล้วค่ะ โอเค กินน้ำนิดหลับ โอเคค่ะ เจอกันไม่ลาวพรุ่งนี้คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ